สวัสดีครับ มาพบกันในรายการฉลามเล่าเรื่อง วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของสงครามพม่า อังกฤษ ครั้งที่หนึ่งถึงสามมาเริ่มกันเลยครับ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ หรือปี หนึ่งแปดสองสี่ นะครับผม ปีคริสตศักราช ตอนนั้นราชอาณาจักรพม่าในราชวงศ์คองบองหรือราชวงศ์อลองพญาได้ได้ขยายแสนยานุภาพของประเทศไปทั่ว จนไปกลืนกิน ดินแดนที่เป็นเมืองของอินเดียที่ตอนนั้นเมืองของอินเดียและประเทศอินเดียอยู่ภายใต้การปกครองของสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษโดยตอนนั้นพม่าได้บุกยึดรัฐอัสสัมแล้วก็เมืองอีกเมืองนึงแล้วก็เมืองอีกเมืองนึงที่เป็นเมืองของอินเดียที่อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษและทำให้อังกฤษไม่พอใจ ตอนนั้นสมเด็จพระเจ้าบดุมแห่งพม่าได้สวรรคตพอดีพระเจ้าจักรกายแหม่งผู้เป็นพระราชนัดดาก็เลยขึ้นก็เลยทำการขึ้นปกครองพม่าต่อ พระเจ้าจักรกายแหม่ง หลังจากที่ยกกองทัพของพม่าเข้าปราบกบฏในแคว้นรัฐมุนีบุระและยึดเมืองสองสามเมืองของอินเดียที่อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษได้แล้วเลยทำให้อังกฤษไม่พอใจเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ อังกฤษไม่พอใจ อังกฤษไม่พอใจกับเหตุการณ์นี้เลยส่งสารไปหาพม่าเพื่อให้พม่านั้น ยกกองทัพออกจากเมืองสองเมืองนี้ ออกจากเมืองสามเมืองนี้นะครับผม ซึ่งพม่าเนี่ยก็ได้อ้างว่าเอกสารตรงเนี้ยที่อังกฤษเอามาให้ว่ามันเป็นเมืองภายใต้การปกครองของอังกฤษเนี่ยเป็นของปลอมและทัพพม่าก็ไม่ยอมยกกองทัพออกจากเมือง ออกจากเมืองสามเมืองนี้ เลยทำให้อังกฤษนั้นต้องเปิดสงเลยทำให้อังกฤษนั้นเลยทำให้อังกฤษนั้นต้องเปิดสงครามกับพม่าในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งพม่านั้นก็ได้รบกับอังกฤษตอนแรกพม่าสามารถขับไล่กองทัพอังกฤษไปได้แต่สุดท้ายพม่าก็ถูกกองทัพอังกฤษ ในจำนวนหลายพันคนที่มีอาวุธที่ทันสมัยกว่าจัดการจนต้องหนี กับเมืองพม่าอย่างหัวซุกหัวซุน ก่อนที่อังกฤษจะยึดพม่าตอนล่างได้ในที่สุดนั่นเองก็คืออังกฤษเนี่ยยกก็คืออังกฤษยกกองทัพ เข้าเข้าโจมตีประเทศพม่าตอนล่างจนสามารถยึดได้ในที่สุดนั่นเองเกิดเป็นสงครามพม่าอังกฤษครั้งที่หนึ่งที่เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ แล้วมาจบที่ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก พม่าตอนล่างดินแดนพม่าตอนล่างนั้นกลายเป็นของอังกฤษในที่สุดนั่นเองครับ ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง พระเจ้าจักรกายแหม่ง หลังจากที่ทำสนธิสัญญาการค้ากับอังกฤษและได้ มีการที่เรียกว่าพระองค์ท่านมีสติที่ ไม่สมบูรณ์แบบที่จะปกครองพม่าเลยทำให้พระองค์นั้นถูกรัฐประหาร พระเจ้าพุกาแหม่งผู้เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าจักรกายแหม่งได้ขึ้นปกครองพม่า ต่อจากพระราชบิดาและได้ละเมิดสิทธิ ไม่สิเราได้ทำการละเมิดสนธิสัญญาที่วางกับอังกฤษไว้ที่ได้ทำการแบบทำกับอังกฤษไว้เกี่ยวกับการค้า ซึ่งเป็นการทำก็คือตอนนั้นเนี่ย ประเทศพม่าเนี่ยทำสนธิสัญญากับอังกฤษเรื่องการค้าแต่พระเจ้าพุกาแหม่งผู้เป็นผู้เป็นพระราชโอรสในพระเจ้า จักายแหม่งได้ทำผิดสัญญาในสนธิสัญญาที่ทำกับอังกฤษเลยทำให้พม่ากับอังกฤษต้องมีความบาดหมางกันต้องขัดแย้งกันโดยตอนนั้นมีการที่เรียกว่าคนพม่าได้ทำร้ายคนอังกฤษจนอังกฤษนั้นไม่พอใจเลยเปิดสงครามกับพม่าเป็นสงครามเป็นสงครามอังกฤษพม่าครั้งที่สอง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง รอบนี้อังกฤษสามารถยึดเมืองพะโคหรือชื่อเก่าว่าหงสาวดีแล้วก็เมืองแปรได้ในที่สุดนั่นเองครับ พระเจ้าพุกาแหม่งเลยได้ถูกพม่าเอ้ยพระเจ้าพุกาแหม่งหลังจากที่เห็นว่าดินแดนพม่าของตนถูกอังกฤษ ยึดไว้ได้แล้วอังกฤษหลังจากยึดอังกฤษหลังจากยึดพม่าได้ได้เพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วอังกฤษก็ได้ส่งสารไปหาพระเจ้าพุกาแหม่งว่าถ้าอาณาจักรของพระองค์อย่างอาณาจักรพม่าทำการต่อต้านใดๆสหราชอาณาจักรจะเข้าทำลายอาณาจักรของพระองค์ ซึ่งพระเจ้าพุกาแหม่งนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เพราะสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า นะครับหลายสิบปีต่อมานะครับหลังจากสงครามพม่าอังกฤษจบลงไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง นะครับปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า นะครับพระเจ้าสีปอหรือพระเจ้าทีบอนะครับผมได้ปกครองพม่า นะครับผม โดยตอนนั้นนะผมกองทัพอังกฤษนะครับผมได้ เห็นว่าดินแดนพม่าตอนบนนะครับผมเป็นดินแดนที่มีป่าแล้วก็มี พื้นที่ทุรกันดารไม่เหมาะสำหรับการทำสงครามกับพม่าที่เป็นประเทศเจ้าถิ่นนะครับผมเลยได้ทำการใช้เรือห้าสิบห้าลำนะครับผมล่องไปตาม ลุ่มแม่น้ำเอราวดีไปยังเมืองหลวงของพม่าอย่างกรุงรัตนปุระอังวะพระเจ้าสีปอเมื่อรู้ถึงการมาของอังกฤษ ถึงการมาของอังกฤษพระองค์ ได้ทำการ พระองค์ได้ทำการเรียกระดมพล แม่ทัพพม่าเก่งๆทหารพม่าทุกคนให้มาประชุมกับพระองค์เรื่องการรับศึก ที่อังกฤษจะลุกรานพม่า และอังกฤษกับพม่าก็ได้เปิดสงครามกันอย่างเมามันแต่ด้วยความที่อังกฤษมีอาวุธที่ทันสมัยกว่าเลยทำให้พม่านั้นเริ่มเสียทหารไปเยอะมากเยอะมากต่างกับอังกฤษที่เสียทหารเพียงแค่สามคนแต่พม่านั้นเสียไปหลายร้อยคนหลายพันคน เลยทีเดียว หลังจากที่อังกฤษนั้นได้ทำการทำลายอาณาจักรพม่าตอนบนและยึดพม่าได้ในที่สุดในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า พระเจ้าสีปอกับพระนางสุพยรัตน์ผู้เป็นพระมเหสีของพระองค์ท่านได้ถูกอังกฤษพาตัวไปไว้ที่อินเดียจนสิ้นพระชนม์ทั้งคู่ ประชาชนชาวพม่าเมื่อรู้แล้วว่ากษัตริย์ของพวกเขาได้ถูกอังกฤษพาไปไว้ที่อินเดียพร้อมกับพระมเหสีของพระองค์ ประชาชนชาวพม่าเลยลุกขึ้นมาฮึกเหิมขึ้นมาต่อต้านการปกครองของอังกฤษที่ปกครองประเทศพม่าของพวกเขาในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เลยทำให้เจ้าหน้าที่ทหารของอังกฤษตายไปหลายคน มีการต่อสู้ระหว่างอังกฤษกับ กับประชาชนชาวพม่าแบบสงครามกองโจรไปทั่วภูมิภาคต่างๆของพม่า แต่อังกฤษก็สามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างเอาไว้ได้ และหลังจากนั้นอังกฤษก็ปกครองพม่ามาเรื่อยๆ จนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย จนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด อังกฤษจึงได้ให้เอกราชพม่าไปปกครองตนเองนั่นเองครับ สวัสดีครับ